ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางกลางซอแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ
กลับมาบอกกล้องนี่แม่เวลา
นะคะ เออ อันนี้
กูเมีย
อันนี้แสดงหนึ่งทุ่มตรงนะคะขนาดนี้เวลาสี่โมงเช้าค่ะแต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะหมอลำนามวิจิตรพร้อมที่จะทำการเย็ดแล้วค่ะ แปดหมื่นสี่พัน ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเราจะทำการเย็ดไม่มีวันหยุดไม่มีวันหย่อนนะคะ นี่
โอ้กูเมียกูเมีย
นำทีมโดยค่ะทีมงานนั่งนกเจ้าค่ะ
ร่ำเรืองอย่างค่ะแม่
อันลำเลืองอันลำเลือง
อำนาจช่วยบ่
อันยิ้มหีแหล่
อืม
คณะเพชรแตดดำ
ก็ว่าคือก็ว่า
คณะยิ้มหีแหล่คณะเพชรแตดดำ
ยายนอนไหน
เนี่ยได้อะไรกินอ่ะลูก
ก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่
พระเอกหนุ่มมาดโก้วายโยธินกรค่ะ ค่ะนะคะอันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆไว้นะคะเดี๋ยววันไม่เยี่ยจงอ่างนันเสียน <laughs> ถ้าให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเออเดี๋ยวมันสิกวนลูกเขาอันว่าพยายามรบกวนลูกเขาปันใดนะคะเออเดี๋ยวลูกเขาสิวานะคะเนี่ยเนี่ยโอ้ย หน้ามันคือพญาพามแถว เอาหน้าอันนี้มันคือพญาพามให้แท้
นี่ถอแม่
คือจะพญาพามอันที่ไปขอสร้างนี่แหม่ โอ้นี่บอกพามทั้งสี่ไปขอสร้างจากพระเวสสันดรนะ อืม เอาเสร็จแล้วค่ะวสันมานี่อ่าพร้อมวิ่งค่ะพูดอ่ะอ๋อซิดลงไปเวียงลงไปค่ะ กุศลธรรมากุศลธรรมารัฐหญิงศีลากุศลธรรมาดีลา นี่ ปูชีวกกุมารชุนค่ะ
ลูกเต่าสินอนน้ำกวนนะ
สวัสดีปูชีวก อิหยัง
เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่
อันอันบ่บ่เป็นหยังค่ะสามารถได้บ่ได้ก็ดีค่ะบ่แต่ได้สองหัวคำบ่แต่แต่แรกหัวสวยบ่แต่แต่ยมือบ่ได้ตลอดค่ะร้องเพลงก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะฟัง
ยานข้อแห้งไหม สัญญาณข้อแห้งไหมตา
ฟังเพลงบ่เดี๋ยวสิฟังเพลงให้ฟังสิร้องเพลงให้ฟังฟังบ่
บ่ตายานข้อแห้งไหมตา
บอ เอาเอาชีวประวัติเจ้ามาห้องเป็นเพลงดูนอนวัดสองมือเป็นจังได้
โอ้ยบ่ โอ ย
ล่ำดู
บ่ไหวพักก่อนค่ะ
อันต้นผักบุ้งก็ได้หรือว่ามันเผาลูกมา
เออ
ตาออกลูกหมาเขาว่าเปิดตอนนี้
ผ้าห่มมือผ้าเสตีนค่ะผ้าห่มสีขาวตีนี่
นี่แหละ
โอ้ยเจ็บอยู่เด้เจ็บอยู่ได้ผ้าออกลูกหมานี่
มาตาออกลูกหมา มันติดจำ
มันยังอีกวะนี่
นี่มึง อีปอบเอ้ยโบสีเอ็ดสมมันสุดสีเขียวนี่
ตายเนี่ย ขีดตาเขา
มาเช็ดแขวแม่มึงจะสุดใส่สุดแม่งยังไม่ใส่สุดเช็ดแขวแท้
มาละยอง
เอาเรามึงไว้อย่างก่อนมึงตามอย่างก่อน
ไปเอ็ดจังไดมันจังตกน้ำเอามือนั่นนะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะได้พันตกน้ำ
มืออยู่มืออยู่มือกลางแหมคือได้ยินข่าวว่าไปขี่แล้วตกน้ำ
อ๋อ
เออ ว่าเบิ่งดู
บ้ามึงดูเฮ็ดจังไดไปตกน้ำ
คือได้ยินข่าวว่าไปขี่แล้วไปตกน้ำ
โอ้ยมืองานบึงโอ้ยมีงานเขากินข้าวอยู่เนาะ มืองานบึงการ อันของน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยหาใส่ก็บ่มี
เออ
บัดสิเปิดวงแล้วใส่สุดเรียบร้อยแล้วเต็มตู้เรียบร้อยแล้ว
ใส่ฮอดบริสุทธิ์บ่ได้ยินข่าว
อ้าย อ้ายฟังบ่เป็นดอกเพลงอินดี้ว่าซั่นว่านี่สิเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้แล่นค่ะหาหม้องค่ะ
ใส่บริสุทธิ์ไปนำบ่ได้ยินข่าว
ใส่ชุดหมดนี่ละพร้อมที่จะขึ้นนี่ล่ะ
เพลงโชว์พร้อม
อืมเพลงโชว์พร้อม
ป๊าด
ป่านนี้ก็ลงไปตะฟังหนองเนาะมันลงไปจังซี่เนาะ
เออ
ก็แล่นลงไปเนาะก็เห็นอยู่เด้งงๆไม้ยศเป็นหญ้าว่าบ่มีหยัง
เออเออ
แล่นลงไปบักชุดลิดเกือบจนสูงก็ใส่เด้บ่ถอด
ป๊าด
เออเพราะว่าย่านขึ้นมันโชว์วงบ่ทัน
ย่านขึ้นบ่ทันติ
เออแล่นลงไปเพราะแต่แล่นลงไปเท่านั้นล่ะ กูก็บ่เบรกเนาะเพียน้ำอยู่เพียงเพีย
<laughs>
เกือบกับอันรองเท้าส้นสูงอยู่ในขี้ตมพุ่นน่ะเอาออกมาแม่มันเต็มอยู่สรุปแล้วได้กลับมาเปลี่ยนชุดซื่อๆฮอดก็บ่ได้เข้าห้องน้ำ
ได้เต้นบ่วันนี้มื้อนั้นนะ
เอาก็บ่ได้ขึ้นเพลงโชว์วงกันแล้วค่ะเพราะว่าถอดออกมามันเปียกหมด ได้ได้ไปขึ้นเพลงอัน
ถึงว่าอะไร เพลงเติม
บ่เพลงอันแหม่เพลงเพลงวง
เพลงวงพุ่นบ่
เออได้ขึ้นเพลงวง
โอ้ได้ขึ้นอยู่บ่
เพราะว่าเพราะว่าขี้ตมแหม่ เต็มเกือบนี่แหม่ใครอยู่มีเกือบส่วนสูงสองคู่ใครไม่คือใครไม่คู่เดียวเนี่ยแหม่โอ้ตัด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 
เอ๊ะจังได๋บ่ได้เกิดผู้นั้นได้ถีมเลยบ่
เกือบคู่นั้นก็เอา กองไว้ข้างกองบริสุทธิ์ก็ถอดออก
บอบอบอได้หอดเอามาติดกาว
ชุดก็ถอดออกถุงน่องก็ถอดออก
ก็เอาบริสุทธิ์มาแต่ไสมาใส่บัดนี้
เอาบริสุทธิ์ก็มีบันไปเอาน้ำอีพี่
โอ้มีสองตัวบ่
แล้วก็ เออเอาของอีพี่มาบ้านเอาไปคืนมันบัดนี้ก็เลยจุบมาอีกอันนึง
เออ
ของผู้ใดบัวเหม็นๆดอกบริสุทธิ์น่ะ
ว่าแต่บ่ได้ขี่ว่าติ
บ่กลับขึ้นมาซื่อๆเสียอารมณ์มากเลย ให้อยู่กับว่าไปเหยียบกองมันอีก
เฮ็ดจังไดความคิดอยู่ในความคิดตอนนั้นเฮ็ดจังไดคือแล่นบ่สุดฤทธิ์สุดเดช
เอาบ่เรียนจังไดย่านมันบ่ทันเนาะ หาเงินเด้อ คันสิเต้นก็สิหักในเนาะบัดนี้เฮ็ดจังได
อย่าสิหักเงินเด้อ
เออ
อย่าเดือหาเงินกับบองบ่เพลงเขียนโชว์วงเพลงละห้าร้อยว่าซั่น
เออ แม่นแต่อยู่ใดก็เบิกบ่ได้อยู่
ได้ยินข่าว
ที่แบบน้ำพร้อมบอ กูแบบน้ำพร้อมบอน่ะ
มื้อนี้อยู่มื้อนี้ค่ะอันมาบย่างพรค่ะมาบย่างพร
เดี๋ยวไปเอาเครื่องอันนั้นก่อน
และยองฮีค่ะยองฮีค่ะอันนี้ปูชีโบกุมาลชุนค่ะ มาบย่างพรค่ะมื้อนี้พี่น้องอย่าลืมมาให้กูแล้ว แรงใจด้วยค่ะ
แล้วเลยนะคะตอนนี้แล้ว
นะคะ แล้วแล้วค่ะพุ่นใส่แว่นตาเรียบร้อยแล้ว พร้อม พร้อมที่สิอันวิ่งไม่ยังอัน
เขาบอกว่าเศร้าไรเราไปนอน
โอ้ เขย่ายาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออเนี่ย
นี่
เอานี่มองประทับเอา
เดี๋ยวอย่าฟ้าพุ่นประทัดสุดทั้งพุ่น
โอ้ ยอย่าไปกวนเขาเขานอน
คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนค่ะหาพี่น้องสุขุสุคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เดี๋ยวครับ
ปาดเนาะพ่อใหญ่นี่มาขายถือหม่องคักแน่เนาะบ่ได้ย่างไปกินยาก
สวัสดีค่ะ ฉันจงอางข้างสแตงค่ะ
นางเอกสาวไก่กลุ่มน้องอุ่มลุ่มห้ามยี่หก
น้องกูอยู่ บ้านเก่า
เอาคือมีหอนนกหัวขวนมันนี่
โอ้ยมาว่าให้สวัสดีครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าช่องนะครับ
อันเจ้าของอันช่อง YouTube ช่องหยังของเฮือ
สาราวุฒิพุ่มหมอครับผม
ช่องสารวุฒิพรหมหมอกค่ะ
เดี๋ยวเด้อครับ เด้อเดี๋ยวเด้อแอบ
หากพี่น้องสุขุสุขคนละคิดฮอดพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะนี่
ฝากช่องเลยด้วยครับติดตาม
เปิดเข้าไปนะเออสิพ่อเจ้าของช่องหัวแดงๆดอก
ติดตามครับ
คันหัวบ่แดงบ่เป็นเจ้าของช่องเด้อค่ะช่องปลอมค่ะ
อยากติดตามนักดนตรีติดได้ช่องผมติดตามได้
ช่องนี้นะหัวปลาขาวมันเป็นเจะคล้าของสองค่ะ
ปากดีเนาะมึง
หัวปลาขาวแต่ปนาคือพ่อลุง
โอ้ยมึงคือเด็กน้อยสิบสามปีแล้วอีแม่ป้า
คือปนา
อย่าบาด จะเปิดจะเปิดไม่ได้แต่งตัว
อีพี่ระดาวิวัฒตานนท์หรือทีมข่าวเกียรติศรีเอาไอ้ตาเขาไปใส่นี่
ไอ้เต่าตะกี้
ฮะ
อะไรใหม่จะเอาเขามา
ไปซื้อน้ำใส่
จะเอาเขามาให้เรากินแล้วมีแห้งแลนใหม่หรอไหม
จะบอกเอาข่าวมาทำเป็นกินตลอดไปแล้ว
เอาสิแจ้งสันบอก
เอาข่าวไว้หัวผมนี่แหงประเด็นมาแล้วจ้าผมยาว
นี่อยู่ข้างบิ๊กซี่ค่ะบิ๊กซี่กำลังสร้างค่ะสร้างยังบ่เสร็จพี่น้องอันอันอยู่ข้างบิ๊กซี่ค่ะมื้อนี้นะคะหน้าบ่ออยู่ไสก็บ่รู้ค่ะอยู่ระยองฮีนี่แหละค่ะพบกับเป็นทีมงานเครื่องเสียงอุบลสายันซาวค่ะอีกมื้อหนึ่งขอบคุณทุกการรับชมหากพี่น้องสุขุสุขคนไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ